สลัด โอเค กินก่อนนะทุกคน แล้วค่อยไปเจอกันในไลฟ์สด เดือนเนี่ย พี่เป๋ เขาบอกพี่เป๋ <laughs> พี่เป๋ <laughs> ที่รัก Jeder Leute hab gesagt, dein Bein kaputt. <laughs> Meine Freundin.
Meins?
Ja, Bein kaputt. Darum, Bein kaputt.
Du bist ja auch kaputt. Genau.
Wer hat gefurzt? Nein, bestimmt dein Papa. อุ๊ย สวยจริงๆ อันนี้วันนี้ฝนตก
Deswegen sieht das so aus, Bein kaputt. Du hast gefurzt. Hallo.
Nein, du nicht mit ich meine Blumen da. Du nicht mal gucken hier. <laughs> Du nicht da gucken. Geh jetzt zu Auto. <laughs> Du nicht hier winken. Du nicht. <laughs> อ่ะ นี่ ตี ตี นี่ ตี เออ <laughs> Nicht nerven. เดี๋ยวก็ตี โอ้ สวยจริงๆ Ich mach meine Video, du soll aber nicht dabei.
Doch.
Hier schön นะ สวยจริงๆ มันเป็นอะไรที่แปลกมาก มันแย่จริงๆ เลยลูกกูเนี่ย สวยจริงๆ เห็นไหม มันเป็นต้นสนนะเนี่ย
Dog song.
ต้นสน
Dog song.
ไหนต้นสน
Sing song.
เดี๋ยวจะโดน แย่อยู่นั่นแหละ แม่กำลังจะถ่ายคลิปเนี่ย คนก็นึกว่าเป็นผีบ้ากันเนี่ย ครอบครัวผีบ้า สวยๆ มันสนอะไร เดี๋ยวจะขโมยหักไปนิดหนึ่งเนาะ โอ้ สวยจริงๆ เลย ขโมยหักไปกิ่งหนึ่งก่อน Sehr schön เนี่ย หักไม่ได้ หักไม่ได้เลย สวยมากเลย โอ้ สวย ขโมยเป็นตัวอย่างอันหนึ่งสิ โอ้ย มันเหนียวมากเลยสิ พอละ
Sing song.